8. สัมมัปปธานวิภังค์ สุตตันตภาชนี 465 สัมมัปปธานสี่คือ ภิกษุในศาสนานี้ 1. ทำฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตไว้ ทำความเพียร เพื่อปกป้องบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นมิให้เกิดขึ้น 2. ทำฉันทะให้เกิด พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิตไว้ ทำความเพียร เพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว 3. ทำฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตไว้ ทำความเพียร เพื่อสร้างกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น 4. ทำฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตไว้ ทำความเพียร เพื่อความดำรงอยู่ ความไม่สาบสูญ ความภิญโญยิ่ง ความไพบูลย์ ความเจริญ ความบริบูรณ์ แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว 466 ก็ภิกษุทำฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตไว้ ทำความเพียร เพื่อป้องกันบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้น มิให้เกิดขึ้นเป็นอย่างไร ในคำเหล่านั้น บาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นเป็นไฉน อกุศลมูลสามคือ โลภะโทสะโมหะ และกิเลสที่ตั้งอยู่ในจิตตุปบาทเดียวกันกับโลภะโทสะโมหะนั้น เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ที่สัมปยุตด้วยโลภะโทสะโมหะนั้น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่มีโลภะโทสะโมหะนั้นเป็นสมุฏฐาน สภาวธรรมเหล่านี้เรียกว่า บาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้น ภิกษุทำฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตไว้ ทำความเพียรเพื่อป้องกันบาปอกุศลธรรมเหล่านี้ที่ยังไม่เกิดขึ้น มิให้เกิดขึ้นด้วยประการฉะนี้